ทุกอารมณ์บนโลกเนี่ยมอบให้ไว้กับใครสุดท้ายได้กับตัวเองนะครับ เราเคยสังเกตสิ่งนี้กันจริงๆหรือเปล่าครับว่าโลกเนี่ยเหมือนกระจกสะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างในรูปแบบของอารมณ์นะครับ เพราะอารมณ์เป็นพลังงาน ถ้าใครเคยพิจารณาดูดีๆแล้วเราจะพบสัจธรรมอย่างไม่น่าเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราส่งอารมณ์ออกไปเนี่ย เราดูเหมือนจะส่งไปกระทบกับคนนั้นคนนี้สิ่งรอบตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เชื่อไหมว่าสุดท้ายจะกลับมาที่เรา ยกตัวอย่างเช่น ความโกรธ เราเคยโกรธใครสักคนหนึ่งไหมครับ คนที่เราโกรธเนี่ยเขารู้ตัวไหมบางทีเขาไม่รู้ตัวแล้วเขาก็ใช้ชีวิตมีความสุขด้วยซ้ำแต่ความโกรธคือการทำร้ายตัวเอง การลงโทษตัวเอง ด้วยโทสะจริตของเรานั่นเอง คนที่เราโกรธเขายังไม่รู้ตัว เขายังไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำแต่คนที่เจ็บคือเรา ดังนั้นคำถามคืออารมณ์ลบแบบนี้เราส่งออกไปเราได้กลับมา เราจะเลือกเก็บไว้ไหม อย่างที่สอง เรา รู้สึก อิจฉาเขา อิจฉาเขาเนี่ยคือตัวที่คนที่เราอิจฉาเนี่ยเราไปหมั่นไส้เขาเราไปบูลลี่เขาเราไป อาจจะดูถูกเขาด้วยความรู้สึกที่ว่าจริงๆเราขาดแคลนเต็มแก่ ถ้าเราไม่รู้สึกขาดแคลนและเราเต็มอิ่มในตัวเอง เราจะไม่อิจฉาใคร คนที่เราอิจฉาเนี่ยถ้าเราอิจฉานั่นหมายความว่าเรายอมรับแล้วว่าเราต่ำต้อยกว่าเขา ถามว่าใครเป็นคนเจ็บกับความรู้สึกนี้ เรานะครับเป็นคนเจ็บ เพราะเรารู้สึกขาดแคลนเรารู้สึกไม่มีเราถึงอิจฉาเขาถูกไหมครับ คนที่เราอิจฉาเขายังไม่รู้สึกรับรู้อะไรทั้งสิ้น ดังนั้นมันคือความรู้สึกขาดแคลนในใจ ถ้าเรารู้สึกอิ่มเต็ม เราจะรู้สึกยินดี เพราะเราไม่ได้อิจฉาของใคร เราจะรู้สึกมีความสุข เพราะว่าเราเห็นคนอื่นดี นั่นคือความรู้สึกเรากับเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน เวลาเรารู้สึกขอบคุณ ขอบคุณคนคนหนึ่ง เขาอาจจะรับรู้หรือไม่รับรู้ก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราแน่ๆ คือเรารู้สึกสบายใจ เรารู้สึกยินดี เรารู้สึกมีความสุข เบาขึ้นโล่งขึ้น รู้สึกมีแววตาแห่งความสุขขึ้นมา เพราะคำขอบคุณเนี่ยเป็นความรู้สึกดีที่เราสามารถสร้างได้ง่ายๆ เราเคยขอโทษใครไหมครับ เขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยอย่าขอโทษนู่นนี่นั่น แต่คุณก็เก็บไว้ในใจ คุณก็ทุกข์ใจเพราะคุณรู้สึกผิดอยู่ในใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ขอโทษ คนที่คุณขอโทษเขาจะรับหรือไม่รับก็ตาม แต่สิ่งที่ได้คือคุณสบายใจขึ้น คุณเบาใจขึ้น ดังนั้นทั้ง 4 อารมณ์เนี่ยส่งออกไปได้กลับมาในรูปแบบต่างๆ สังเกตไหมครับว่า คุณเลือกได้ว่าคุณจะรับอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีเข้ามา แล้วคุณจะส่งอะไรออกไป ดังนั้นวันเนี้ยอยากจะให้เลือกการส่งอารมณ์ออกไป เพราะทุกอย่างคือกระจกสะท้อนออกไปนะครับ เมื่อคุณส่งความรักให้กับใครโดยไม่มีเงื่อนไข คุณก็ย่อมได้ความรักกลับมา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา ความโลภ ความโกรธ ความหลง คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา สุดท้ายในที่สุดเองครับ ดังนั้นวันนี้เลือกอารมณ์อะไรก็พิจารณาให้ดีครับ บ๊ายบาย